อ๋อเขาบอกว่าถอยนิดนึงได้ไหมมองไม่เห็นเท่าไหร่什么？อะไร
鸡丝漂亮。
啊，谢谢你。真的吗？谢谢。
อยากถ่ายรูปกับทุกคน อยากอยากรู้ว่าแบบอืมหลังจากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยครอบครัวเราจะใหญ่ขึ้นอีกแค่ไหน
พี่น้ำตาล说一起拍照，他想知道，等一下我们拍了完了之后，我们的啊、怎么说呢？我们的 family 会这么大，这样一起拍照，一起拍照。
Thank you for take care yourself. เสียเสีย Thank you for waiting us. เฮ้ยจะค่ะสิบอัน
ฮัลโหลค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่มารอพวกเรานะคะ อันนี้พูดตรงๆนะ ตอนแรกเราคุยกันตั้งแต่เมื่อวันก่อนว่า จะมีคนมาหาเราไหม แล้วก่อนลงมาก็ยังลุ้นกันอยู่ว่า จะมีคนมาไหมแล้วพอเดินลงมาเจอคนนั่งอ่ะ น้ำตามันออกมาเองอ่ะเนาะแบบเหมือนพลูโตก็ยังเป็น อันนี้มันการแบบใช้คำว่ารวมพลมันเหมือนจะเป็นแบบครั้งแรกของพวกเรา เราก็ลงมาโดยไม่รู้ว่า จะมีใครรออยู่ไหมแล้วพอแบบเจอคนเยอะขนาดนี้มัน มันดีใจอ่ะ
คุณตำรวจจับเลยค่ะคุณตำรวจ
ก็ขอบคุณแล้วกันนะคะที่มาหาพวกเราในวันนี้
ได้ข่าวอ่ะได้ข่าวว่าวันนี้มีเค้กด้วย ได้กินไหม หนูไม่ได้กินอ่ะ มาไม่ทัน อุ้ยชิเชียนนี่นะ อ่ะ加油พวกเราสู้ๆ加油谢谢นะ
ก็จริงๆ
ก็จริงๆก็ จริงๆแล้วอยากให้ทุกคนรู้ว่า เอ่อทุกๆการเดินทางในแต่ละวันของพวกเราอะไรเงี้ยมันมันไม่ได้ง่าย แล้วก็อยากให้ทุกคนก็รู้สึกว่าทุกคนเป็นส่วนหนึ่ง ในพลูโต ระหว่างทางถ้าถ้าเปรียบเหมือนการเดินทางทุกคนก็เหมือน เสบียงที่สำคัญในการที่จะทำให้เราแบบมีเชื้อเพลิงที่จะเดินต่อไป ไม่ใช่แค่อาหารแต่เป็น กำลังใจแล้วก็ความรักของทุกๆคน
ก็ถ้าไม่มีทุกคนก็จะไม่มีพวกเราในวันนี้นะคะ
ใช่
ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจากใจ ขอบคุณจนไม่รู้ว่าจะพูดคำว่าอะไรนอกจากคำว่า ขอบคุณขอบคุณที่มาอยู่ตรงนี้ในวันแรกของพลูโต แล้วก็หวังว่าจะเห็นทุกคนเดินทางไปจนกว่า พลูโตจะจบลง
呃，刚才农平说的是，如果没有你们，就没有我们的今天。โอ้ยเสียงแบบอยากหักเสมหะ你们听懂ใช่ไหม เอาเลย ไม่ร้องไห้อยู่ได้ไม่เอาอย่าบิ้วดิ นี่นี่ ไม่เอาไม่ร้อง
ก็แบบดีใจมากๆ คือแบบอย่างที่พี่แบบพี่น้ำพี่ทุกคนพูดเลยว่าแบบ เราไม่รู้ว่าจะมีใครมาหาเราไหม แล้วแบบพอแบบแค่ชะโงกหน้ามา คือแบบ เยอะมากๆ เกินกว่าที่เราแบบคาดหวังไว้อีกอ่ะ อยากให้ทุกคนแบบว่าอยู่กับพวกเราไปนานๆ แล้วก็ support พวกเราไปนานๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ ขอบคุณที่ทุกคน support เรามาอย่างดี ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ รักนะทุกคน
谢谢。